สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจาก BP Auto Service จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้เราจะมาตั้ง mark จุดระเบิด ตั้ง mark เพลาราวลิ้นของ มาสด้า 2 นะครับ ตั้งไม่ยากนะครับ บางคนสงสัยว่าจะตั้ง mark ทำไมนะฮะ ก็คือมีการถอดประกอบก็ต้องตั้ง mark นะฮะ เพราะว่าคันนี้ก็ต้องเปิดฝาสูบ เพื่อที่จะนำฝาสูบไปทำวาล์วนะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้แก๊สมานานแล้วก็วาล์วรั่วนะครับ วาล์วรั่วแล้วก็ วาล์วยันแล้วก็ ไม่ได้ตั้งมานานนะฮะก็ยันไปเรื่อยๆ ก็บ่าวาล์วก็ทรุดขึ้นมาแล้วก็วาล์วรั่วนะครับ ก็ควรจะตั้งวาล์ว ทุกๆ 50,000 โลนะฮะ การตั้ง mark ของ มาสด้า 2 นะครับไม่ยากนะครับ ก็คือเขาจะไม่มี mark ที่โซ่นะฮะ ของ มาสด้า 2 เขาจะมี mark ตรง ขีดตรงนี้นะครับของ เพลา ID ครับเพลาราวลิ้น ID ก็จะมาตรงกับ ริม ไม่ใช่ริมครับฝาสูบนะครับ เป็นขนานกับฝาสูบ ด้านบนนะฮะ ขีดตัวนี้ ส่วนเราจะ mark กับโซ่ไว้ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อความแม่นยำ แล้วก็ตำแหน่งของ เฟืองเพลาราวลิ้น ID และไอเสียนะครับ จะมีขีดของฟันให้ตรงกันนะครับ ตรงกัน ในแนวขนานนะฮะ แล้วก็ฝั่งท้ายของ อีกด้านหนึ่งของเพลา ราวลิ้น ฝั่งไอเสียนะครับ ก็จะมา ตรงกับ ริมของฝาสูบ ด้านบนนะครับ ก็จะขนานกันนะครับ ไม่ยากนะครับ ตัวนี้เรา ก็ทำการ mark ที่โซ่ได้นะครับ ถึงเขาจะไม่ mark ไว้ให้เราก็ mark ไว้ที่โซ่ด้วยก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่า ให้เฟืองสองเฟืองนี้ตรงกัน ตัว T ก็คือหมุนขึ้นให้สุดนะฮะ ขีดตัวนี้ก็หมุนขึ้นให้สุด อยู่ตรง ด้านบนนะครับ แล้วเราก็มาไล่ดูขีดสองขีดให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ขนานกับฝาสูบนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็ขนานกับฝาสูบ ของเพลา ราวลิ้น ทั้งสองเพลานะครับเพลาราวลิ้นไอดีเพลาราวลิ้นไอเสียนะครับ ก็มาตรงกัน ส่วน ด้านล่างก็จะเป็นเพลาเข้าเหวี่ยง เพลาข้อเหวี่ยงก็จะมีลิ่ม แล้วก็ เป็นตำแหน่ง ที่ขีดไว้นะครับสีขาวๆนะครับ ก็คือให้มาตรงกันกับตัวนี้ ส่วนเราจะ mark กับโซ่ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ แล้วก็ ตัว จังหวะจุดระเบิดก็ ID ปิดสนิท ไอเสียก็ปิดสนิทของสูบหนึ่งนะครับ อยู่จังหวะอัดสุดนะครับ ส่วนสูบ4ก็จะเป็น overlap ก็คือ mark ทั่วไปนะครับสูบหนึ่งอัดสุดสูบ4 overlap ก็คือ เป็นเหมือนเครื่องยนต์ทั่วไป นี่นะครับ mark ตำแหน่งจุดระเบิด ในการตั้ง mark เวลาเราเปิดฝาสูบเราก็ตั้ง mark ใหม่นะครับ สำหรับมาสด้า2ก็ไม่ยากนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ